สวัสดีครับ พบกับรายการศึกษาสมุนไพรสไตล์ลุงอ่ำอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันพุธเราจะพบกันที่นี่ประจำนะครับ จากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล ไปดูกันนะครับว่าวันนี้ลุงอ่ำจะพาไปดูต้นอะไรกัน ไปกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับลุงอ่ำจะพาพวกเราไปดู และรู้จักกับต้น อ้อยแดง ครับสำหรับต้นอ้อยแดงนะครับเนื่องจากพวกเราน่าจะรู้จักอ้อยมีหลายชนิดนะครับ แต่ลุงอ่ำบอกว่าจะพาไปดูต้นอ้อยแดงนะครับตามมันมีคำว่าแดงนะมันก็น่าจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งของต้นอ้อยเนี่ยที่ออกแดงๆใช่ไหมครับ นี่ลักษณะของอ้อยแดงนะครับ ก็มีใบสีแดง แล้วก็ปล้องนะครับปล้อง หรือข้ออ้อยอะไรเนี่ยลำต้นพูดง่ายๆนะครับลำต้นอ้อยเนี่ยก็จะเป็นสีแดงตำรายาไทยนะครับ เขียนไว้ว่าน้ำคั้นจากอ้อยแดงเนี่ยสามารถที่จะใช้ขับปัสสาวะแก้นิ่วได้ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ที่เราจะใช้น้ำคั้นจากอ้อยแดงเพื่อขับปัสสาวะแก้นิ่ว ลองใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับลุงอ่ำก็ต้องขอลาไปก่อนอีกแล้วนะครับ พบกันใหม่วันพุธหน้า นะครับ วันพุธหน้าไปดูกันนะครับ ว่าลุงอ่ำจะนำเสนอต้นอะไรสำหรับพุธนี้ลุงอ่ำกล่าวคำว่าสวัสดีครับ